สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยก่อนชกศึกสิงห์ป่าตองนะครับ มันครับคู่ที่1ครับมวยเล็กครับม.ราชภัฏสุราษฎร์นะครับพบกับหวงหยินซุนนะครับซามูไรนะครับมาดูทางด้านของหมวยเล็กครับหมวยเล็กนี่หญิงแกร่งครับจากเมืองใต้ครับสู้ยิบตาใจเกินร้อยกล้าแลกกล้าปะทะครับสายแท้งตัวแม่ก็ว่าได้นะครับสำหรับหมวยเล็กนะครับเอามาดูทางด้านของหวงครับหวงหยินจุนนะครับนี่ก็อีกคนนะครับนักชกจากเมืองจีนนะครับหมัดหนักๆเลยครับตื้อสู้ดีครับใจเกินร้อยเหมือนกันนะครับสู้ดูเดือดมากครับบู๊เดินยิบตาเลยนะครับสำหรับ หวงครับ ส่วนตัวผมนี่ผมออกชอบไปทางหวงหยินจุนนะครับซามูไรนะครับ มันครับมาดูคู่ที่2นะครับแอนดาลูครับคาปูโรนะครับภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะพบกับยอดแสงสิงห์นะครับ PU ผ้าใบนะครับมาดูทางของแอนดูโรนะครับแอนดูโรนี่เป็นมวยหมัดครับออกเป็นชุดครับหมัดหนักๆแรงๆนะครับเดินบี้ตลอดเกมนะครับสำหรับแอนดูโรนะครับ เอามาดูทางด้านของยอดแสงสิงห์นะครับยอดแสงสิงห์นี่ก็เป็นมวยเข่าอาชีพนะครับเข่าในเหนียวแน่นครับแทงแหลมแทงดีครับแทงไส้แตกเลยนะครับสำหรับยอดแสงสิงห์นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยออกชอบไปทางแอนโดโรนะครับคาบูโรภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับ มันครับมาดูคู่ที่3นะครับเจสสิก้าครับเยลาสครับภูเก็ตมวยไทยนะพบกับแม็กดาเลนานะครับดิสเตอร์ครับอีเกิลมวยไทยนะครับเอามาดูทางด้านของเจสสิก้าครับเจสสิก้าเป็นมวยเข่านะครับเตะต่อยแรงได้ใจนะครับบู๊ครับสู้ดุดันนะครับเดินบี้ตลอดเกมนะครับสำหรับเจสสิก้านะครับ เอามาดูทางด้านของ แม็กดาเลนาครับแม็กดาเลนานี่ก็เป็นมวยหมัดครับออกหมัดเป็นชุดกับหมัดตรงดีมากครับเข้าก่อนลุ้นก่อนเลยนะครับออกตัวรวดเร็วเลยนะครับสำหรับแม็กดาเลนานะครับส่วนตัวผมนี่ผมชอบไปทางแม็กดาเลนานะครับลิตเตอร์นะครับอีเกิลมวยไทยนะครับ มันครับมาดูคู่เอกนะครับคู่ที่4นะครับเพชรชาติไทยครับซันรัตภูมินะพบกับ เทนฟิสเจรัตครับพิชิตชัยมวยไทยนะครับเอามาดูทางด้านของ เพชรชาติไทยครับเพชรชาติไทยเนี่ยมวยหมัดครับหมัดหนักเลยครับออกอาวุธเร็วครับเข้าออกดีมากนะครับสำหรับเพชรชาติไทยนะครับ เอามาดูทางด้านของเทนครับเทนนี่เป็นมวยตัวใหญ่ครับหมัดหนักครับแรงดีฮึดสู้ไม่ถอยนะครับบู๊ครับเดินใส่ไม่เกรงใจใครเลยนะครับสำหรับ เทนนะครับส่วนตัวผมเนี่ยออกชอบไปทางเทนครับพิจรัตครับพิชิตชัยมวยไทยนะครับ สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกครับคู่4ครับคู่เอกของรายการนะครับระหว่างเพชรชาติไทยครับสารตภูมินะพบกับเทนฟิจรัตนะครับพิชิตชัยมวยไทยนะครับเลือกรับทันทีนะครับ1ตัวจากช่องทางทีเด็ดมวยเดือดนะครับผม ทางทีเด็ดมวยเดือดก็ให้พี่ๆน้องหมัดมวยครับเลือกนักสู้นะครับได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ครับให้กับตนเองในไฟท์ในแมตช์ต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ